อ๋อเวลห้าเหี้ยเวลห้าเวลห้า
ไก่ไงก็มันหมูไงเฮีย
เวลห้าแล้วเว้ย
ใช่หรือเปล่า
ลงเสร็จพอดีแม่งเวล10อ่ะ
มารอบสองมา
ไอ้หน่องเด้งมา ไม่เด้งนี่หว่า
20M นะเว้ย
ไปแล้ว
ป๊อปมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
ลงทะเบียนฝากไว้โอ้ยกูโคตรเบื่อเลยเฮียจะแหลกอะไรนักหนาวะ
<laughs>
ผมก็แหลกพี่
แหลกเพราะว่าเฮียค้างเลยสัตว์
ใช่หรือเปล่า
เอาปั่นกูอีก
เน่าเนาะ
เฮ้ยแบดปิว
โดนกูซัด
กูปั่นมึงได้ต้นไม่ต้องกลัวเอาไอ้เบนซ์ฟิวไปมึง
อย่าร้องเลย
มันห่วงกูยังไม่ได้วิ่งเลย
โอ้ยเฮียโปยกล้อแม่งไอสัตว์
โอ้ไม่มันแหลกวะ
พี่ก็ยกตามเนี่ย
อะไร
<laughs>
ดูดิเฮียเอ้ยค้างเลยสัตว์
ไอ้ ไอ้เหี้ยกิจเว้ย
พี่บานพุ่งเข้าเสา
ไอ้กิจตามหลังกูเว้ย
เฮียแม่งเฮีย
อ่ะหมุนหมุนไอ้เหี้ย
จะขึ้นที่หนึ่งแล้วไอสัตว์ค้าง
อุ้ยปั่นไม่เข้า
กูก็ตายเฮีย
เอ้ยก๊อปปั่น
เจอกูแน่มึง
ไม่ต้องห่วง กดแท็บดูครับใครเม็ดสุดท้าย เออกูเองอ่ะ
มึงก็เหวี่ยงมาดิ
โอ้ยกูเวียนสุดๆแล้วเนี่ย360
เอ้ยใครที่สุดท้ายที่โลของเฮนเคอ่ะ เสียคนละ10M เว้ย
อ้าว โอ้เอาไปเลย
โดนโดน
เอาไปเลย มีอยู่ 3M
3M ก็เอา
โอ้ยเหี้ย
เออสามก็เอา
แต่งเฮียเบนซ์ก่อน ไอ้เบนซ์อย่าปั่นกู
โอ้โห350ไม่ตามใครไม่ทันเลย
เอ้ยไอ้แบงค์มันบอกมาขอแลกถังเว้ย ถังเมื่อคืนอ่ะ
ของมันถังอะไร
มันบอกว่ามันกดแตกเมื่อคืน
ของมันถังอะไร
ของมันถังไอ้นั่นแหละ ดอกอะ
โอ้ดรอปออกมาไหมอะ
ดอกไม่เอาดอกเอาตอนแล้ว
บวก5แล้วอ่ะ
เอ้ยเหลือต่อบวก 8
นี่แน่สัตว์
กูยังกดบีดีแตกเลยเมื่อคืนอ่ะ
มึงไม่ให้กูกดอ่ะ
ไม่ได้เมื่อคืนนี่เมื่อตอนเที่ยงไอ้สัตว์กูกดตอนบ่ายมึงอยู่ที่ไหนอะ
กาก เออมึงหลับไอ้สัตว์
โอ้ไม่รอแค่นี้ไม่รอ
เหี้ยอะไร
รอคุย
รอจนบูดแล้วไอ้เหี้ย
รอจนเยี่ยวเหนียวแล้ว
โอ้ยได้ที่สองเว้ยหล่อป่าวะ
โอ้มันไกลยังวะไอ้เหี้ย
อยู่หลังไอ้เบนซ์
ไม่เป็นไรกูอยู่หลังสุด
โอ้ยที่สี่ขอไอ้นี่เหอะ
เปรี้ยวเว้ย
ไปแล้วปั่นเบนซ์
กองบวกอ่ะ
เยสเข้าที่สองหล่อเลย
อะไรวะเข้าแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่เข้าเลย
เฮ้ยอย่าชนตกนั่นไง
ที่โลเสีย 10M แล้ว
โคตรรถกูแม่งเวียงทีเดียวชนขอบ
เบนอ่านรอบสามต่อเลยนะ
ลงไหลได้ปลื้มจนลืมตั
ไอ้แวนมึงจ่ายไปแล้วเม็ดนึง
เฮ้ยโอ้โหจะชนทำไมวะพี่ฟานอยู่เฉยๆไม่เป็นเหรอ
ว ไม่กูป้องกันตัวเองเว้ย
ตนเนี่ย
อ๋อ มันเป็นการขับรถ
เออขึ้นมาได้แล้ว
ของบนสะพานนี่แม่งก็
ด้วยความ
ไม่แน่
โนเนียกันเหลือเกิน
เฮ้ยอย่าปั่นอยู่เฉยๆเดี๋ยวตก
มันเป็นการขับรถ ด้วยความเร็ว
โคตรโนเนียเลยเฮียข้าง
100 กิโลเมตร
ไม่แน่
บนน่ะ
ต่อชั่วโมง
นี่ไงปั่นในคอปแม่งเลย
โคตรโนเนียข้างบนอ่ะ
ไม่แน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 ่
ไม่มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนปั่น
เอ้ยหล่น
เฮ้ย
กูรอบแรกแบบพากูเสีย
เฮ้ยได้ที่สี่ที่ห้า
โอ้ยเฮียที่สี่ได้นี่เฉยเลยกล่องเล็ก
ปั๊บแม่งเลยสัตว์
ไอ้ต้นได้กล่องอะไรอะ กล่องอะไร
กลาง
เบนอ่านรอบสามต่อเลย
มึงจ่ายกูด้วยที่รู้อ่ะ
ใครวะ
มึงอ่ะแคปมึงอ่ะ
มึงนี่ใครวะ
เอามึงบอกแคปไก่ๆไม่เอาไม่เหรอ
เออกูไม่เอาไอ้เหี้ยแม่งจิ๊บจิ๊บ
แวน
มารอบนี้เลยวัดเลยดีกว่า
ที่หนึ่ง NK รอบสามได้เลย
เอาเลยรอบนี้เลยวัดเลย
ตะกิด
อ่าได
ต้ีนไอ้เหี้ยไอ้แคปเม็ดนั้นอ่ะ
ที่หนึ่งเอาไปเลยไข่มุกดำเพชรดำ กูแจกยี่นี่ด้วยไอ้สัตว์
นี่ เดี๋ยวดูออกตัวนะออกตัวไม่มี
<laughs>
เอาไป
ใจเย็นดิ
ต้นเวลาเรารถ
สี่สี่
เบนอ่านอยู่ป่ะ
สี่คุย150จัด
สิบข้องสี่สี่ควายมันดวงตาไก่ใช่ไหม
ไว้กูโดนหลอก
อ่านอยู่ป่ะเบน
นะปั๊บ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 ปั่นแม่งเลยเย้ย
โหเบนแม่ งแซง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่าไงพี่ฟานว่าไงอ่ะพี่ฟาน
เฮ้ยไอ้โหน่งมาไงวะ
เฮ้ย
พี่ฟาน
เฮ้ย เฮ้ยปั่นมันเลย
มาโหน่งไม่เล่นโหน่งขอ
ต่อเปล่าต่อเปล่าต่อเปล่า
เฮ้ยอะไรอะไร เอพีไม่มีเฮีย
โอ้ยพี่ฟาน ต้องกระโดดด้วยเหรอ
เอ้
นี่ไงรถใหญ่ก็ปิวเป็นนะ
ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำไมหัวทิ่ม
ปิวเหรอปิวเหรอปิวเหรอ
อะไรอะไร
ไอ้เจอผักอะไรข้างหน้า เฮ้ยอะไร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  กูแอบกูกด F3 กูมองไม่เห็นใครเลย
เฮ้ยไปแล้วไอ้ เบนเข้าเสาไปแล้ว
อะไรจ๊ะ
อ้าวเฮ้ยข้างหลัง
เบนเข้าเสาไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้โหน่งโดนกูเล่นแน่มึง
ปล่อยกูกด F3 มองไม่เห็นใครเลยรถบัง FT ไม่ขึ้นด้วยเหี้ยประเด็นเลย
ผลนัดลงทูมูฟแม่งเข้าเสาไปแล้วอ่ะ
เอทีไม่ขึ้นด้วยประเด็นเลย
ไอ้สัตว์เลยไอ้กูไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้นใช่ไหม มึงไม่ขึ้นใช่ไหมมึงไม่ขึ้นใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
กอฟขอคืนนะกอฟนะบอกแล้วว่าอย่าตามนะ
หนีกูอีก
อันเนี้ยกูโดนอะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยดูกูเลยทางไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เขาไปไหนไอ้เหี้ย กูนึกว่า LE 160คนเด็กสัตว์
อย่าก็กูไล่ปั่นแต่มึงแล้ว
ไอ้มึงรอกูด้วยเด็ก
มึงแล้ว ต้นเอาไปเลยที่หนึ่งกูไม่เอา
กูไม่เอากูโม้อย่างนั้นแหละกูไม่อยากเอา
เฮ้ยขึ้นก็ได้ใครคนนึงอ่ะ
ไอ้กูขึ้นเอง
แหมจะต้องปั่น
ปั่นพร้อมกู
หยุดดิหยุดดิ
จะต้องปั่น
วะ เฮ้ยใครก็ได้แซงกูดิไอ้กินแซงไปไม่ต้องปั่นกู
ขอที่สองขอที่สองไอ้สัตว์ขอที่สองไอ้เหี้ยเบส
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้พี่เวนี่พี่แฮท
เย้
ทำกูอย่างนี้นะ
สัตว์
ไอ้หนงปิ้ว
รถไม่น่ารถใหญ่มาเลยกูไอ้เหี้ย
รถใหญ่แม่งมันเข้าช่องแคบ
โดนปั่น
รถใหญ่ก็ปิ้
ไม่ได้เว้ยเขาเรียกว่าพุง
กระจาย
วเหมือนกัน
มันติดใช่ไหมวะพุงมันติด
ช่องแคบช่องแคบมาแล้วจ้า
เออช่องแคบมาละกาพุงมันติด
ที่แปดเฮ้ยไอ้กิจที่หนึ่งเว้ยมึงมาดิ มาเดว
เอส NK หมดเลยสัตว์
มาเดวกับกู
NK หมดเลยอะ
อยู่ไหนวะไอ้กิจอยู่ไหนวะ
ได้ถ่ายรูปไปวะ มีไหม
เบนซ์หยุดคลิปเลยเบนซ์
แล้ว โอเค ชาวโซเชียลแคม
สวัสดีชาวโชว์เฮียแคมนะ
ไอ้เหี้ยได้เฉย